ตอนนี้ผมมายืนบริเวณ สถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับ ก็มาถ่ายอัปเดตเจ้ารถจักรไอน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ มีการลงสีจริงสีเคลือบนะครับ แล้วก็ สีตัวตะแกรงนะ แล้วก็มีการติดตั้งตัวหลอดไฟด้านหน้านะครับ ให้สมจริงนะ ก็ถือว่าเป็นการบูรณะของ มูลนิธิ บ้านท่าฉลอมนะครับ ที่ได้นำ รถจักรไอน้ำจาก โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับ มาจัดแสดงโชว์ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ในสาย แม่กลองบ้านแหลมนะครับ ก็หลังจากมา อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับสภาพตอนนั้นก็ผุพังนะ ตอนนี้ก็กลับมา สวยงามแบบดังเดิมนะ ก็มีหลังคาคลุม ป้องกันแดดฝนนะครับ ก็น่าจะยืดอายุได้พอสมควรนะ ก็รถจักรไอน้ำคันนี้นะครับ คาดว่า น่าจะเป็นตัวรุ่นเดียวกันกับ ที่เคยวิ่งในสายแม่กลองนะ เมื่อยุคสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็มีการลงสี ตัวรถลงสีตัวหม้อต้มนะเรียบร้อยแล้วฮะ ก็สวยงามสุดๆนะฮะ แต่ตัวหมายเลขนี่ผมยังไม่เห็นนะครับ ด้านในก็มีการลงสีแล้วนะ ด้านหลังตัวขอพ่วงนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะฮะ สวยงามอีกแบบนะครับ ส่วนตัว รถลำเลียงนะครับ ตอนนี้ก็ หาตัวแผ่นเหล็กมา ใส่ด้านข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวด้านบนก็น่าจะถอดออกนะฮะ แล้วก็นำแผ่นเหล็กตัวใหม่มาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะใกล้เสร็จเร็วๆนี้นะ ก็คงจะสวยงามแบบอีกคันนะ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการทำป้ายจัดแสดงโชว์นะครับ แล้วก็น่าจะมีป้าย เป็นคล้ายๆ การเรียนรู้นะครับ ว่ารถจักรไอน้ำคันนี้เป็นชื่อรุ่นอะไรนะ ก็เดี๋ยวขอจบการรายงานเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัวรถลำเลียงผมก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งฮะ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวรถจักรไอน้ำ